สวัสดีครับ สวัสดีเช้าๆวันหยุด นะครับ วันหยุดที่สดชื่นนะครับ วันนี้ก็พบพ้อกับบ้านสวนเกษตรพอเพียง channel นะครับเนาะพบพ้อกันมื้อนี้ก็มานั่งอยู่ที่แปลงเพาะชำต้นไม้นะครับมื้อนี้ก็ พามาเบิงต้นเศรษฐีวิลสันครับต้นเศรษฐีวิลสันถูกแสงแดดมากเกินไปนะครับ ความสูงก็เกือบ2 เมตรนะครับ ก็เลยจะต้องช่วยเหลือชีวิตเขานะครับ ช่วยเหลือชีวิตเขาโดยการตัดปักชำนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ ผมจะพาตัดปักชำต้นเศรษฐีวิลสันนะครับ ว่าเฮ็ดจังใดนะครับ จะได้แตกหนอได้เร็ว นะครับ ลงมือทำเลยครับ ตัดต้นเศรษฐีวิลสันครับผม ตัดแล้ว นี่ครับ ต้นเศรษฐีวิลสัน นะครับ นี่ต้นเศรษฐีวิลสันมันตายครับเขาต้องตัดบริเวณตรงที่ เขาจะตายก่อนออกก่อนนะครับเนาะ นี่ครับ ตัดก่อนเลย นี่ครับท่อนที่เขาตายต้นเนี้ยนะครับ สามารถเพาะได้เช่นเดียวกันครับ เอาไปฝังดินได้ นะแต่ว่าผมจะตัดต้นนี้นะครับเนาะนี่ครับ ครับเมื่อเขาตัดต้นเศรษฐีวิลสันมาแล้วนะครับ ก็จะมาดูที่ต้นเศรษฐีวิลสันนะครับ ต้นเศรษฐีวิลสันก็จะมีเป็นลักษณะของตานะครับ นี่ตัวนี้เป็นตาของต้นเศรษฐีวิลสันก็คือตรงที่เขาจะ ออกแตก หน่อขึ้นมาให้เรานะครับเนาะมันก็จะมีแต่ละจุดแต่ละจุด จะเป็น มองให้เราเห็นเป็นจุดนะครับ แต่ละจุด ที่นี่การตัดของผมนะครับ ผมก็จะตัดประมาณสักท่อนละ10 เซนนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยคือ เส้นแต่ว่าถ้าการออกรากของต้นเศรษฐีวิลสันก็จะออกบริเวณใต้เส้นสีขาวนะครับ ถ้าเราตัดตรงนี้ตรงนี้ก็จะออกรากบริเวณก็จะออกรากบริเวณใต้เส้นสีขาวเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าเพื่อความสวยงามผมก็จะตัดประมาณสัก10 เซน นะครับเนาะตัด10 เซนแล้วก็เดี๋ยวตัดเลยครับ นี่ครับ10 เซน ตัดบริเวณที่ให้อยู่ ห่างจากตานะครับ มันก็จะมีตา ของต้นเศรษฐีวิลสันนะครับเนาะ10 เซน เขาจะออกรากบริเวณนี้เราก็ตัดตรงนี้เลยครับ นะครับ1ท่อนนะครับ นี่ก็ตา นี่ก็ตานะครับ อยู่ที่ว่าเราจะต้องการเยอะไหมถ้าเราต้องการปริมาณที่ เยอะเราก็ ตัด ให้สั้นลงได้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการปริมาณที่ไม่เยอะนะครับ เราก็สามารถ ตัดให้ยาวๆก็ได้นะครับ อันนี้คือส่วนที่เหลือนะครับ ส่วนที่เหลือเราก็ตัดใบออกนะครับ ก็แตกใบใหม่นะครับ ต่อไปก็เตรียมดินที่จะทำการ ปักชำนะครับผมใช้ดินที่ซื้อมาจากท้องตลาดนะครับเป็นดินปลูกพืชนะครับ ผมใช้ดินปลูกพืชมาทำทาง ตลาดนะครับเนาะ และตัวสำคัญตัวหลักครับตัวหลักก็คือ ใบก้ามปูครับผมใบก้ามปูโรยเลยครับ ใบก้ามปูนี่ก็โอ้ถือว่าเป็นประโยชน์มากเลยครับผมเอาใส่กับต้นไม้ต่างๆนี่เขาจะทำให้เกิด แตกหน่อได้เร็วนะครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เตรียมดินใส่กระถางนะครับก็นำต้นเศรษฐีวิลสันนะครับมา ตั้งลงเลยครับตั้งลง นี่ผมจะใช้2ต้นนะครับ เพราะว่าใช้แล้วพอเขาเริ่มออกรากนะครับพอเริ่มออกรากเราก็ค่อยขยายลงกระถางใบใหม่นะครับ ต้นเศรษฐีวิลสันเนี่ยเขาจะเป็นพืชที่ ไม่ชอบแสงแดดนะครับชอบแสงแดดรำไรนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในร่มเขาจะต้นสวยงามมากนะครับต้นที่สวยงามมีต้นที่ สวยงามใบใหญ่นะครับ ต้นที่สวยงามใบใหญ่ ยิ่งถ้าใครดูแลรักษาให้ดีถ้าต้นเศรษฐีวิลสันออกดอกก็จะเป็น สามารถนำโชคลาภมาให้กับครอบครัวได้นะครับ เราก็กดให้แน่นนะครับกดให้แน่นแล้วก็รดน้ำแล้วก็ไปนำไปไว้ในที่ร่มนะครับ ครับหลังจาก ปักชำเอาดินใส่กระถางเสร็จแล้วนะครับเราก็รดน้ำ นะครับรดน้ำให้ชุ่มชื่นนะครับเนาะรดน้ำให้ชุ่มชื่นเลย รดน้ำให้ชุ่มชื่น หลังจากนั้นก็เก็บไว้ในที่ร่มนะครับเนาะ ก็ รดน้ำไปเรื่อยๆนะครับอย่าให้น้ำขังหรือว่าน้ำแฉะนะครับเนาะถ้าน้ำขังน้ำแฉะนี่ก็ เขาจะเกิดการเน่านะครับ เราก็ สังเกตแล้วก็ติดตามผลไปเรื่อยๆนะครับว่ามีการแตกหน่อขึ้นมาตอนไหนนะครับเดี๋ยวผมจะ อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งในครั้งต่อไปผ่านไป1เดือน2เดือนนะครับว่าต้นเศรษฐีวิลสันไว้นะครับว่า กี่วันนะครับแตกหน่อนะครับ ครับเมื่อนี้หากว่าท่านผู้ชมนะครับ เห็นว่าคลิปของผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับมี เคล็ดลับดีๆนะครับ ที่ พ่อแม่พี่น้องนะครับ อยากฮู้อยากเห็นก็จะนำมาฝากมาต้อนคือเก่านะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมคลิปของผมนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับ ในวันนี้ลาไปก่อนครับ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ